มาได้เวลามั่ว ไหนอะไรหลุดขวา ไหนวะ
ปั๊มได้ปั๊มได้สบายเลยยืนสบายเลย
กูออกซ้ายแล้วกันกูวิ่งไปซ้ายแล้ว เลือดเท่าไหร่เลือดยังปั๊มได้อยู่แต่วิ่งไม่ออก
เข้ามาจะพังแล้วเนี่ย
ปั๊มได้อยู่แต่วิ่งไม่ออก
จะพังแล้วครับ
ออกซ้ายไป
เติมเร็ว
ตัวบางๆออกซ้ายไป
พยายามออกซ้ายอยู่
ไอ้โบหน้าวาไปก่อนนะ
Hammer for
หน้าวาร์ปไอ้โบหน้าวาร์ป
ค้ำขึ้นไป Hammer for ค้ำขึ้นไป
พังเกาะอยู่พังเกาะพังอาวุธ แกม่วงมาช่วยเว้ย
มืด ยังไม่โดนต่อย
แกมูมาช่วย
ยังไม่โดนต่อยครับ
ก็ให้กันเรา เอาคอนกลางตีน
นี่เติมปั๊มด้วยเป็นไงล่ะ
ไว้ได้อยู่นะยังได้อยู่นะยังได้อยู่
ได้อยู่ได้อยู่
เข้าอยู่เข้า
นะยังได้อยู่
ไหนมันจะหมดแล้วอ่ะ
อยู่
สายล่างหมดนะ
อ้าวได้ครับเข้าถึงดง
ไหนมันจะหมดแล้วไหนมันจะหมดแล้ว
ขึ้นต้องขึ้นบนให้ได้อะขึ้น
แล้วครับ
เติมมาเติมมา
โซนมาให้ได้
เข้าถึงดงแล้วครับยังไงครับ
โคนเข้ามาโดนเจได้ตลอดมองกระโดดขึ้นกลางเลยมองกระโดด
ไม่ได้วะ
โดนต่อยดีครับ
ขึ้นกลางเลย
ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับผม WhiteBearZ วันนี้ผมจะมาอธิบายหน้าที่ของ Blacksmith ใน Guild War ครับว่ามันทำอะไรบ้าง ตอนนี้ผมจะเปิดของและไอเทมต่างๆที่ผมใช้แล้วกันให้ดูก่อนว่าผมเอาอะไรมาบ้าง ของ Guild War ผมจะเน้นในด้านของความถึกคืออึดไว้ก่อนอย่าตายเป็นผู้รอดชีวิตอะไรประมาณนี้แต่จริงๆเข้าไปแม่งก็ตายห่าอยู่ดีนั่นแหละแต่ก็ทำให้มันมากที่สุดเพื่อที่จะได้ไม่ต้องเป็นภาระของคนอื่นเวลาเข้าไปนะ ก็จะมี หมวกขี้หมี ขี้หมีนี่ดีที่สุดแล้ว คือกันมนุษย์ 10% ใส่หน้ากากกันไฟนะครับเพราะว่าโดน meteor แรงอันนี้ก็กันได้ 10% แล้วก็ เสื้อกัน frost นะครับใส่เสื้ออะไรก็ได้ ขวานป่วนสถานะครับ เมทัลเลอร์แล้วก็แมกโนเลียนะครับอย่างละใบเอ้ยอย่างละ2ใบ บังกบ มัฟเลดิก ชูหรือบูทก็ได้ใส่หมาดำโรซารี่ตันตันใครอยากใส่อะไรใส่เลยตรงเนี้ย แล้วผมก็ใส่ hiding clip เผื่อฉุกเฉินได้มุดดินหนี มองต่อยนะครับ แล้วก็ status ของผมก็ไม่ได้เน้นการฆ่าคนซะทีเดียวผมจะลง Attack Speed ค่อนข้าง กลางๆแหละก็ได้185เดี๋ยวกดก่อน ลืมเปิดเอฟเฟกต์ ได้184พอ AB มันจะเป็น185นะครับ แล้วก็ เมื่อกี้พูดถึงไหนแล้วอ๋อ พูดถึงวิทนะครับวิทผม94บวก6ก็คือกัน stun 100% พอดีแล้วก็ได้เลือด 10,000 พอดีด้วย แล้วก็ความแม่นยำนี่เดี๋ยวผมจะอัพ Dex 38บวก12นะครับแล้วก็ที่เหลือจะลง luck ในภายหลังครับตอนนี้ผมเลเวล97อยู่ แล้วก็มีเสื้ออีกตัวนึงครับก็คือเสื้อสถานะจริงๆใส่อะไรก็ได้ครับไม่ fix แต่ตอนนี้ผมใส่เป็นแมลงเต่าทองสีฟ้านะครับ <laughs> คือ จะเรียกแมลงเต่าฟ้าก็ไม่ใช่ไง แล้วก็สิ่งที่ต้องพกไปเวลา Guild War ก็จะมีปั๊มหลักๆก็คือ White นะครับ จะเป็นเสก White หรือว่า White ก็ได้ Blue เสก Blue ก็ได้ครับ อันนี้ Awakening กับ Berserk ก็แล้วแต่สถานการณ์ครับ ส่วนใหญ่ผมจะใช้ Berserk ตอนตีหิน หรือไม่ก็จำเป็นจะต้องล้างใครสักคนหนึ่งจริงๆ ก็จะกด Berserk นะครับ แล้วก็ปลานี่ผมเอามาปั๊มตอนที่ตายกลับเมืองอ๋อพอตายกลับเมืองกลับมาปุ๊บ รีบปั๊ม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 แล้วรีบเติม ยาม้าทำไมต้องพกยาม้าครับ เพราะว่าเวลาเรากด AB มาเนี่ย เราโดนโคลนปุ๊บ AGI เราหลุด แต่ถ้าเรากดใบ AGI ไปเนี่ย มันโดนโคลนใหม่มันก็หลุดอีก เพราะฉะนั้นมันจะเปลืองใบ AGI มาก ผมเลยพกยาม้าไว้ครับ เพราะว่ายาม้าเนี่ย เวลาเราโดนโคลนเนี่ย เราจะเดินช้าใช่ไหมแต่พอหลุดโคลนปุ๊บ สถานะ AGI มันจะยังอยู่ถ้ากดยาม้านะ แล้วก็ Green Potion Green Potion เอาไปเพื่อแก้สถานะต่างๆครับ แล้วก็ Holy Water เนี่ย แก้สถานะ Curse เป็นสถานะที่Green Potion ไม่สามารถแก้ได้ครับ ผมก็เลยต้องพก Holy Water ไปด้วย อันนี้ก็คือของสวมใส่ที่ผมพกติดตัวมานะครับ เดี๋ยวผมจะเปิด ETC แล้วก็รถเข็นให้ดูว่าผมพกอะไรมาบ้างนะครับ ก็จะมี Steel นะครับ เอาไว้ซ่อมเกราะ ซ่อมอาวุธเลเวล 3 นะครับ แล้วก็ Iron นี่ซ่อมอาวุธเลเวล2 Iron Ore นี่เลเวล1อันนี้ 2 อันนี้ผมพกน้อยเพราะว่าคนใช้อาวุธเลเวล1เลเวล2น้อยมาก แล้วก็ Loud Oricon นี่เอาไว้ซ่อมอาวุธเลเวล4ครับ ส่วนในรถเข็นเนี่ยผมจะพก White Potion เป็นหลักนะครับ เพราะว่าจุดเด่นของมันก็คือพกของได้เยอะ เนื่องจากว่ามีรถเข็นเนี่ยแหละ ก็พกไว้ไปเยอะๆครับ เวลาไว้หมดก็เติม ไว้หมดก็เติมนะครับ โอเคก็ในรถเข็นแล้วก็ ETC ก็มีอยู่เท่านี้ ทีนี้ผมจะพูดถึงหน้าที่ของ Blacksmith ใน Guild War จริงๆ แล้ว หน้าที่ของ Blacksmith ใน Guild War ไม่ใช่ตัวไล่ฆ่า แต่จริงๆ แล้วหน้าที่ของมันคือหน้าที่ Support ทีมนะครับ เพราะว่าใน Guild War มันไม่ได้เล่นแค่คนสองคนแล้วมาสู้กัน มันเป็นการเล่นแบบมวลมหาประชาชนเข้าปะทะกัน คือคนแม่งเยอะมาก Blacksmith ไม่มีปัญญาที่จะฆ่าคนทั้งหมดภายในพริบตาแน่นอนครับ เพราะมันได้แค่ค่อยๆ แมมทีละตัว แมมทีละตัว ยังไงมันก็ยากที่จะฆ่าให้ตายแล้วแมมใช้เวลานานมากกว่าจะฆ่าตัวหนึ่ง มันก็นานมากนะครับ ตอนนี้ผมจะพูดถึงจุดด้อยของมันก่อนเลยว่า Blacksmith มันมีข้อเสียหรือว่าข้อเสียเปรียบที่อยู่ใน Guild War ปุ๊บแล้วแม่งด้อยไปเลยอ่ะคืออะไรบ้าง ก็คือเรื่องที่หนึ่งนะครับ เรื่องของระยะทางนะครับ คือถ้า ถ้าเป้าหมาย <laughs> ไม่หยุดเดินสักอย่างยังไงเป้าหมายก็ไม่ตายไง เพราะว่า Blacksmith อ่ะจะต้องตีระยะประชิด คือมันแพ้เรื่องระยะทางเพราะว่า Blacksmith จะต้องเข้าตีระยะประชิดเท่านั้น ถ้าติดกับดักโดนโคลนโดนอะไรที่ทำให้เดินช้าหรือเดินไม่ได้เข้าไปเนี่ย คือจบครับ <laughs> Blacksmith แม่งกระสอบทรายชัดๆเลย ต่อมานะครับ เรื่องที่2ก็คือมันเพิ่ง buff เสริมการโจมตีมากเกินไป มันหมายความว่าไงครับ หมายถึงว่าสมมติถ้าเราเดินเดินอยู่ปุ๊บโดน dispel ปั๊บ คือหมดความแข็งแกร่งไปเลยอะคืออ่อนแอไปเลย มันไม่เหมือนกับอาชีพอื่นๆไงที่แบบโดน dispel ปุ๊บความแรงมันยังอยู่ ถึงแม้มันจะช้าลงนิดนึง ความแรงมันก็ยังอยู่ไง พอนึกภาพออกใช่ไหมอันนี้คือจุดอ่อนของ Blacksmith นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย การเข้าดง ปริมาณมวลมหาประชาชนโดยที่เราเป็น Blacksmith คนเดียวพุ่งเข้าไปคนเดียวในกองทัพคนเยอะๆเนี่ย เราต้องโดน debuff อะไรสักอย่างหนึ่งแน่นอนอะถ้าเราวิ่งเข้าไปอะนะ เพราะฉะนั้นไม่สมควรที่จะเป็นตัว carry หรือว่าเป็นตัวเข้าไปบวกเข้าเขาเรียกอะไรเข้าเปิดอะ Blacksmith ไม่ใช่ตัวเข้าเปิดจริงๆแล้ว Blacksmith หน้าที่ตำแหน่งมันน่าจะอยู่กลางๆนะ คือวิ่งเข้าวิ่งออก เป็นตัววิ่งเข้าวิ่งออก คือเข้าไปช่วยแล้วก็รีบวิ่งออกมา ไม่ใช่เข้าเข้าและเข้าลึกเลยทีนี้ตายยังไงก็ตาย เพราะว่าคนมันเยอะอะพอนึกออกใช่ไหมคนมันเยอะแล้วเราเข้าไปอย่างนั้นอ่ะมันช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ไง เนื่องจากว่าจุดอ่อนของ Blacksmith มันคือระยะทางอยู่แล้วอะ ถ้าล้ำเกินไปก็ตายแน่นอน มันไม่เหมือน Knight Knight ที่ยังพอ มีเป็ดมีไก่มีอะไรขี่กลับมาได้ไง โอเค ทีเนี้ย หน้าที่ของมันยังไม่เข้าหน้าที่สักทีเนี่ยแม่งมันถึงจุดอ่อนอยู่เนี่ย หน้าที่ของมันคือทำอะไรบ้าง โอเค หน้าที่ support ที่ผมว่าเนี่ย หน้าที่ support นะครับ ก็คือ 1ป่วน หน้าที่ของมันคือป่วน เพราะว่ามันมี5 Hammer Fall อยู่ เพราะฉะนั้น ก็ใส่อะไรสักอย่าง อะไรก็ได้ที่ทำให้มันป่วน เพื่อที่จะ support ทุกอย่าง กับ Hammer Fall มันเนี่ย คือ Hammer Fall มี stun แล้วใช่ไหม เราก็ใส่อาวุธที่มันรวบรวมสถานะต่างๆ ที่ผมแนะนำก็จะมี ก็การ์ดอย่างที่ผมใส่เมื่อกี้ก็จะมี กระทะไข่ดาว มี ไอเมทัลเลอร์ใช่ไหมติดใบ แล้วก็มีอีกใบนึงนะที่ผมคิดว่า น่าจะดีก็คือ การ์ดค้างคาว ค้างคาวทำให้ติดมืดใช่ไหมแล้วมันมีโอกาสทำให้คนโบว่าวหรือว่าคนโจมตีระยะเขาเรียกการโจมตีทางกายภาพเนี่ยตี miss โอเค ผ่านเรื่องที่1ป่วนถ่วงเวลาไปแล้ว เรื่องที่2นะครับก็คือมันสามารถ buff เสริมการโจมตีได้ อ้าวแล้วเราจะไปเสริมให้ใครล่ะทีเนี้ยเราก็ต้องเสริมให้คนที่เขาทำหน้าที่เคลียร์คน แล้วก็หน้าที่เคลียร์คนที่เป็นกายภาพดีที่สุดก็คือกองทัพ Knight ครับ เพราะว่า Knight มีท่า Bowling Bash Bowling Bash เป็นท่าเคลียร์คนที่ดีที่สุด เพราะว่ามันตีเป็นหมู่และแรงมากครับ เพราะฉะนั้นเราก็ buff เสริมการโจมตีให้กับปาร์ตี้ Knight ซะจะดีกว่า เราไม่ต้องเข้าไปทำหน้าที่ตรงนั้นก็ได้ เราอยู่ห่างๆแล้วกด buff อย่างเดียวยังได้เลย ไม่มีใครด่าหรอก นั่นก็คือเราทำเต็มที่แล้วครับ ต่อมาหน้าที่ต่อมานะครับ ก็คือซ่อมอาวุธและชุดเกราะครับ มันสำคัญมากเลยนะไอเรื่องซ่อมอาวุธและชุดเกราะ ใครว่าไม่สำคัญนี่ไม่ใช่แล้วนะ เพราะว่าในการที่เราบีวิงกลับไปเพื่อจะซ่อมและกลับมาใหม่บางทีบ้านอาจจะแตกไปแล้วก็ได้ไง มันเป็นช่วงวินาทีฉุกละหุกอะ บางทีเราต้องซ่อมณสถานการณ์ตอนนั้นเลย Blacksmith ก็เลยมีความสำคัญในเรื่องของการซ่อมอาวุธและชุดเกราะด้วยนะครับ อย่าลืมเอาแร่เอาอะไรที่ผมเตรียมไปอะ เตรียมไปด้วยนะ หากใครมีข้อสงสัยก็คอมเมนต์มาที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ หรือว่าจะ คุยกับผมได้ที่หลังไมค์ที่แฟนเพจของผมก็ได้ ก็ใครที่ชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ